ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มี เรื่องราว ได้พูดจากัน ใน กลุ่มกัลยาณมิตร ก็พูดเรื่องภาวะ ของการ ทำหน้าที่ในการใช้ชีวิตประจำวัน ฐานะที่พวกเรา เรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็จึงต้องหยิบเรื่องการประกอบหน้าที่การงาน นำมา พูดจากันให้เกิดบุญกุศลอย่างไร ก็ดีเหมือนกัน ทำให้เราได้เห็น ว่าวิถีชีวิตพวกเรา พุทธบริษัทสี่ ซึ่งประกอบการใช้ชีวิตปรารถนาจะมีความเจริญรุ่งเรือง ในกระแสโลก ก็มีความสุขร่วมกัน ก็ต้องขอพูด ในหลักของพระธรรมคำสอน ก็เป็นเรื่อง ทานศีลสมาธิปัญญา ก็ประกอบไปด้วยบุญทั้งสิ้น แต่บุญที่เราได้ทราบ กันพอสมควร ก็บุญจากการที่เรา สร้างกุศลจากการสร้างทานรักษาศีล เจริญสมาธิ เจริญสติปัญญากัน แล้วก็ผู้ที่ มีโอกาสจะสร้างบุญให้เกิดบุญ ก็ประกอบไปด้วย ตนและคนรอบข้าง ที่จะได้มีโอกาสสร้างกุศลร่วมกันก็คือมีทั้ง ผู้รับมีทั้งผู้ให้ เพราะฉะนั้นการที่น้อมถึงเรื่องบุญ ก็น้อมถึงเรื่องการเป็นผู้รับการเป็นผู้ให้ ก็เชื่อเหลือเกินพวกเรา ที่ศึกษาเรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็จะต้องสังเกตทำไมเราจะต้อง ไปสร้างกุศลกันที่วัด นั่นหมายถึงเรา จะได้บุญมาก เนื่องจากที่วัด มี ภิกษุ นะภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ไปร่วมทำกุศลกัน ก็คือวาระที่ได้เข้าไปเจตนาในใจที่จะไปทำกุศลที่วัดนั้น ก็ตั้งกำลังใจ ว่าจะไปทำบุญกัน ทีนี้บุญเนี่ยก็ต้องจำแนกเหมือนกัน ผู้รับผู้ให้นั้นมีศีลหรือไม่ ถ้าหากว่าผู้รับผู้ให้มีศีล ก็ทำให้เกิดบุญนะกันได้ นะยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าผู้ให้ผู้รับไม่มีบุญ นะไม่มีความตั้งใจหรือมีศีลธรรม ถือศีลนั้น นะก็จะทำให้บุญนั้น มีแต่น้อย จะให้บุญปราณีตนะ เมื่อมีผู้ให้ผู้รับ ก็เชื่อสมทานศีลเอาไว้ในใจ นะทั้งสองท่าน นะผู้รับผู้ให้สมทานศีลไว้ ก็จะเกิดบุญ นะยิ่งขึ้นปราณีตยิ่งขึ้น ผู้มีศีลนะก็ได้บุญระดับมีศีล นะทั้งผู้ให้ผู้รับ แต่ถ้าหากว่า ผู้ที่มากกว่าคำว่ามีศีล ก็บุคคลนั้น มีพระธรรมมีสมาธิ มีการฝึกแก้ไขจิตใจตนเอง ก็จะได้ยิ่งมีบุญมากขึ้นกว่าคำว่ามี ศีล เพราะมีการแก้ไขมีการฝึกอบรมตน เป็นผู้ที่ยึดมั่นในความดีงาม นะมีการพัฒนาจิตใจ นะร่วมกันนั่นหมายถึงยิ่งมีบุญมากขึ้น และถ้าหากว่า นะได้ทำบุญกับ ผู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดนั้น นะก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ หรือ พระอริยบุคคลหรือจะเป็นพระ นะอรหันต์ ก็ดี ก็จะได้บุญยิ่งขึ้นเป็นลำดับลำดับกันไป แต่ถ้าจะให้ บุญยิ่งมากกว่าคำว่าให้เฉพาะบุคคล คือให้เป็นส่วนรวมให้เป็นสังฆทาน นะก็จะได้บุญมาก ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น เราต้องกล่าวเรื่องการที่เราทำหน้าที่ ในกระแสโลก เราก็ต้องน้อมเรื่องบุญในการทำหน้าที่ ซึ่งกันและกัน นะเจ้านาย ก็มีใจบุญน้อมมอบหมายงานให้ที่ดีให้ ลูกน้องบริวารได้ทำหน้าที่ด้วยความสุจริต แล้วก็มีเมตตาให้ลูกน้องบริวาร เป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณงามความดี นะก็สามารถเลี้ยงชีพโดยชอบ ก็เป็นบุญสำหรับนะ เจ้านายหรือนายจ้าง แต่และเช่นกันถ้าหากว่า ผู้รับจ้างหรือลูกน้องบริวาร มีศีล มีการพัฒนาใจตนเอง จนมีคุณสมบัติ นะ ที่ละเว้นความชั่ว ละอายต่อบาป ก็จะพอได้บุญตามกันไปด้วย บุญเหล่านี้ ก็เท่ากับการต้องสอนตัวเอง ให้ตั้งมั่นด้วยคุณงามความดี ด้วยทานด้วยศีลด้วยการตอบแทนด้วยความกตัญญู ก็เป็นบุญนะยิ่งขึ้นนะจะทำให้ ไม่หวั่นไหว ในการที่ตนนั้นมีการพัฒนา มีศีลมีความตั้งใจที่จะตอบแทนคุณต่างๆของผู้ที่เกี่ยวข้องนะ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้านาย หรือชาติของเรา หรือศาสนาของเราที่มีความตั้งมั่น ในการที่จะตอบแทนคุณนั้นก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากหน้าที่ที่เรากระทำกัน นะเราน้อมถึงเจตนา ที่จะให้ เกิดประโยชน์กับตนเกิดประโยชน์กับท่านทั้งหลาย มันก็เป็นความตั้งใจนะที่ จะนำพาให้มีบุญมีบารมี ด้วยกัน การที่เรา ได้รับสิ่งที่มอบหมาย นะหน้าที่จากคุณพ่อคุณแม่ นะเจ้านายหรือสังคมนั้น เราจะได้บุญจากความตั้งใจ นะที่จะรักษาหน้าที่ของเรา ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความบริสุทธิ์ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็จะเกิดบุญ และบุญเหล่านี้ ก็จะส่งผลนะ ส่งผลให้ ได้รับความสำเร็จ ในชีวิต ในการงาน เนื่องจากความสำเร็จในการงานและการครองเรือนนั้น ก็จะมีความสำเร็จยิ่งขึ้น ก็จะเป็นผู้ที่ รักษาคุณงามความดี ในความดีในพระรัตนตรัย ถึงการมีผู้รับมีผู้ให้มีผู้ตอบแทน มีผู้ระลึกในความกตัญญู น่าจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นบันไดของชีวิต น่าจะเป็นผู้ที่มีโอกาสเจริญงอกงามทั้ง กระแสโลก แล้วก็กระแสธรรม ยิ่งทำยิ่งพัฒนาให้เกิดบุญกุศลในหน้าที่นั้น ก็จะทำให้เกิดความมั่นอกมั่นใจ ในวิถีชีวิต ในการที่จะทำหน้าที่ด้วยความจริงจัง แล้วก็สามารถให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้น ไม่ได้รอคอยคาดหวัง สิ่งที่จะมีจะเป็น จะได้มาจะเสียไป แต่ก็ต้องทำด้วยความตั้งมั่น นั่นหมายถึงเรากำลังทำบุญ ในหน้าที่อย่างที่เรา ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ยิ่งมีความตั้งมั่นเท่าไรนะในการที่ทำหน้าที่นั้น ชีวิต ท่านทั้งหลายที่มีความตั้งอกตั้งใจ ขยันหมั่นเพียรนะทางกายทางความคิด ทางกระทำของเราก็จะเป็นผลทำให้ สั่งสมไปด้วยบุญต่างๆยิ่งขึ้น นะสำคัญมากถ้าหากว่าเรา ทำหน้าที่ด้วยความเคารพทำหน้าที่ด้วยความรักความจริงใจแล้ว สำคัญเราจะต้องมีการพัฒนาใจให้ยิ่งขึ้น ไปจากการทำหน้าที่ตามปกตินั้น นะถ้าหากว่าทำแล้วมีประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ในการที่จะสั่งสมคุณงามความดี จิตใจเราก็เบิกบาน นะทำให้มีพลังงานที่จะทำให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นสืบไป และสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องโฆษณา นะไม่ต้องบอกทวง หรือบอกเหตุว่าเราทำดี ขอให้ตอบสนองความดีกับเรา ไม่ต้องไปวิงวอนด้วยซ้ำไป แต่เนื่องจากบุญกุศลที่เราตั้งใจกรรมทำที่ดีนั้น ไม่สามารถที่จะปกปิดหรือปิดบัง ในสังคมนั้นได้ ในสิ่งที่เราเกี่ยวข้องนั้นได้ จากประสบการณ์ชีวิตนะซึ่งกันและกัน เราก็จะได้เห็นเหมือนกัน การที่เราใช้ชีวิตในกระแสโลก สิ่งที่นำพาให้ชีวิตชาวโลกทั้งหลายนั้นมีความสุขมีความเจริญ มีความมั่นคงนั้น ก็ต้องเป็นไปด้วยการสั่งสมบุญต่างๆจากที่เราได้กระทำหน้าที่นะในส่วนกลางส่วนตัว หรือจะเป็นส่วนรวมใดๆนะก็เป็นผลทำให้ เกิดบุญกุศลสั่งสมขึ้นยิ่ง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ และด้วยเหตุจากการสั่งสมนั้น ถ้าใจของเราไม่ได้หมกมุ่น เศร้าหมองคาดหวังใดๆในเรื่อง ผลประโยชน์ จนเกินความเป็นจริงแล้ว นะเราก็จะไม่เศร้าหมอง ความดีความขยันหมั่นเพียรต่างๆเหล่านี้ เราจะตีค่าตัวเองไม่ได้ แต่เราจะต้องระลึกระวังตัวเองได้ ว่าเรานั้นขยันจริงหรือไม่ นะ การสำนึกในหน้าที่นั้นจะตอบแทนซึ่งกันและกันจริงหรือไม่ ถ้าสำนึกและเราจะมีการตรวจสอบกำลังใจตนเอง ในขณะที่เราทำหน้าที่นั้น เราซ่อนเร้นอะไรไว้หรือไม่ นะต้องตรวจสอบให้เป็นนะถ้าหากว่าตรวจสอบเป็น เราก็จะได้เป็นผู้ที่สั่งสมบุญ ได้เพราะเราไม่ได้ มีเรียกความลับ ความเห็น ประโยชน์ตนอย่างเดียว จะต้องน้อมเสมอว่าถ้าหากว่าเรา ทำภารกิจอันหนึ่งอันใด เราก็เต็มที่เต็มกำลังที่เราจะมีความรู้ความสามารถ ก็นั่นหมายถึงเรา จะเป็นไปด้วย การสั่งสมบุญนะ แต่หากว่าเราไม่สั่งสมไปด้วย ความเพียรต่างๆเราจะไม่เข้าใจเรื่องบุญ ในการทำหน้าที่ นะถ้าทำหน้าที่แล้วเห็นประโยชน์ สิ่งที่ปรากฏกับ นำทำหน้าที่นั้น ก็เท่ากับเรามีสติเท่ากับเรามีความมุ่งมั่นนะ ในการที่จะทำประโยชน์ให้เกิดเป็นบุญกุศลกัน พวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้ความไม่เที่ยงในพระธรรมคำสอน เราก็จำเป็นนะที่จะต้อง สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ไม่ให้ชีวิตของเรา นะมีแต่ความตกต่ำเศร้าหมอง เพราะเรามีแต่ความอยากมีอยากเป็นอยากได้เปรียบ นั่นหมายถึงเราจะไม่เข้าใจเลยว่าบุญนั้น จะเกิดขึ้นได้จะต้องมีความตั้งใจ กระทำกรรมในหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะแล้วถ้าหากว่าเราสามารถ นะปลูกฝังตนพัฒนาตน นั่นหมายถึงเราจะได้ทั้งบุญทั้งบารมี นะเพื่อจะนำทางให้เราเข้าถึงกระแสพระธรรมคำสอน เนื่องจากชีวิตในกระแสโลก เราก็เรียนรู้และเข้าใจกระแสโลก เหตุจากเราเรียนรู้กระแสโลกไปแล้ว สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เราสั่งสมบุญถึงแม้จะเล็กจะน้อย แต่การที่เราสั่งสมเล็กน้อยในภายภาคหน้าก็จะเป็นกองใหญ่ ขึ้นเรื่อยๆ เหตุจากการที่เรา ระมัดระวังหน้าที่ของเรา นะเพื่อจะทำไปแล้วก็ต้องไตร่ตรองทบทวนให้ดี ว่าประโยชน์ที่ทำนั้น เรามีความตั้งใจหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นหน้าที่การงาน เราก็สร้างบุญได้ แต่ถ้าหากว่าจะให้ปราณีต เราก็ยกสิ่งที่เราทำหน้าที่ในการงาน เพื่อจะยกโอกาสอันดีภายหน้าเราก็ไปทำหน้าที่ส่วนรวม โดยที่เราไม่ได้ประสงค์สิ่งที่เบียดเบียนประสงค์สิ่งที่แลกเปลี่ยน นะเพื่อจะให้เรานั้นเป็นผู้ที่ นะได้เปรียบผู้อื่น หรือเอาเปรียบผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้เอง เราต้องขยับพัฒนาเรา นะพัฒนาจิตใจพัฒนากาย พัฒนาหน้าที่ในสังคมนั้น ก็จะเกิดความสุขร่วมกัน เหตุจากความสุขร่วมกันนั้น ก็จะนำพาไปให้เกิดความไว้วางใจ ความไว้วางใจก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่ นะสำเร็จจากการทำดีก็เป็นบุญกุศล บุญกุศลก็จะนำพาให้เราเปลี่ยน วาระหน้าที่ ไปตามขั้นตามตอน ความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะเกิดขึ้น ในยามทุกข์ยากเดือดร้อน ไม่สบายกายไม่สบายใจ บุญก็จะเกื้อกูลอุดหนุนให้เรา มีช่องทางในการที่จะใช้ชีวิต แล้วก็มีหน้าที่ ด้วยความสุจริตสืบไป จะกรรมเหล่านี้หรือบุญเหล่านี้ ก็จะนำพาให้ลูกหลาน มีโอกาสสืบทอด นำพัฒนาการ ไปสู่การใช้ชีวิตการสืบไป ถ้าที่เราได้ยินได้ฟังก็จะมีหมู่คณะเนี่ยสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งก็โทษเรื่องบุญวาสนาเก่าสร้างมาไม่ดี แล้วก็เป็นเหตุทำให้ปัจจุบันนชาติหรือปัจจุบันขณะนั้น เราจึงทุกข์ยาก ยากเข็น ขาดตกบกพร่องไปด้วยปัจจัยสี่ ขาดตกบกพร่องไปด้วยกัลยาณมิตร นะซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ก็ไม่ค่อยจะมี จะเป็นจะทำประโยชน์ให้เกิดกัน ก็ถดถอยห่อเหี่ยวนะแล้วก็ไม่ยอมที่จะพลิกสถานการณ์ตนเอง เปลี่ยนวิถีชีวิตสมัยเป็นผู้ที่มุ่งมั่นสร้างกรรมที่ดี ทั้งในกระแสโลกในการทำหน้าที่ครองเรือน ทำหน้าที่การงานของตน นะ เราได้เห็นกันก็มีมากมาย มีกัลยาณมิตรก็เปรียบเทียบชีวิตทุกข์ยากลำบาก ทำไมชีวิตเรา นะเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน คำที่เรา ได้ยินได้ฟังเหล่านี้ แสดงถึงเราไม่ได้น้อมถึง บุญธรรมกรรมแต่ง เราสั่งสมความเพียรในการสร้างคุณงามความดี ไม่เพียงพอเราจะต้องสั่งสมความเพียร ในความดีนั้นให้ยิ่งขึ้น สำนึกให้เกิดความละอายต่อบาปนะถ้าหากว่าเราไม่ละอายต่อบาป เราจะไม่เข้าใจเรื่อง สร้างความเพียรที่จะสร้างบุญ นะจากการที่เราทำหน้าที่ของเราให้เกิดความสุจริต นะถึงใจเขาใจเรา นะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง แต่หากว่าเราเห็นความสำคัญ ในการทำหน้าที่ต่างๆแล้ว นะอย่างไรหน้าที่ ก็ไม่ซ้ำกันได้ง่าย นะบางท่านก็มีบุญและวาสนาทำหน้าที่ นะใช้ความคิด นะใช้ความรู้สึก การพูดการเจรจา การมีระเบียบวินัยนะ ในการที่วางรูปแบบต่างๆนั่นหมายถึงบุคคลซึ่งเขามีหน้าที่มีบุญวาสนา ที่จะต้องทำหน้าที่ของท่านอย่างนั้น เราซึ่งไม่มี การสั่งสมมาในด้านนั้น เราอาจจะไปทำส่วนอื่นที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความชำนาญ ได้ดีกว่าก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรากล่าวถึงเรื่องทำบุญจากการทำหน้าที่การงาน มันก็ไม่ได้ยาก แต่เราน้อมเสมอว่าเราตั้งใจ ทั้งคำพูดทั้งการกระทำของเราเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะทั้งสองฝ่าย ก็จะเป็นการสั่งสมบุญไปด้วยเจตนาที่ดี เมื่อเจตนาที่ดีแล้ว ก็เป็นผลทำให้เกิดความสำเร็จกัน นะทั้งการใช้ชีวิตการงาน เนื่องจากบุญนั้นจะหนุนนำ ส่งผลนะเขาเรียกว่า เขาจะทำให้เกิด มีช่องทางของชีวิตยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น จึงมีโอกาสพูดจากันในเรื่องสร้างบุญในการงานในการครองเรือน ในการที่เราไปร่วมกิจกรรมในวัดในสถานที่ ส่วนรวมซึ่งประกอบไปด้วยผู้มีศีล นะจะเห็นว่ายิ่งเราเข้า เรียนรู้ในวาระปกติไปสู่วาระที่ส่วนกลางเขาทำความดีกัน เราก็จะได้มีโอกาสเติมบุญเติมบารมีเติมกุศลสั่งสมไปให้ชีวิตของเรา มีความสุขมีความเจริญยิ่งขึ้นนะสืบไป จนกระทั่งถึงลูกถึงหลานด้วยซ้ำไป นะก็พอสมควร กับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ